ช่องรัก่าวทสดีครับคลิปนี้เป็นแนวทางลาวพันาฉบับเบ็ดเดียวและเลขทูบของอาจารย์แบงค์จัดให้วันที่24ตุลาคม2568แนวทางเลขท,ทูบลาวพนางวดนี้215จับวิน21 25และ15แนวทางลาวพัฒนาฉบับเป็ดเดียว 480จับวิน48 40และ80ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับแนวทางโดยอาจารย์แบงค์จัดให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเลขมีเข้ามีหลุดชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆปังปถูกหวยรวยเบอร์โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววันถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องรักรังทองด้วยนะครับสวัสดีครับ